สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้จะพาทุกท่านเข้าไปชม ที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงครับ ที่ดินของเราจะอยู่ที่ตำบลนาแขม อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ที่จะห่างจากถนนทางหลวงหมายเลข33ถนนสี่เลนเส้นนี้ครับ ห่างเข้าไปประมาณ3กิโลเมตร ไปเลี้ยวซ้ายบริเวณปั๊มปตท.หน้าเครือสหพัฒน์ครับ นะครับบรรยากาศตลาดหน้าเครือสหพัฒน์ครับ ช่วง เย็นๆช่วงเช้าครับ ก็จะคึกคัก นะฮะตรงนี้ครับ เครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีครับ นะฮะหน้าเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ พนักงานกำลังเลิกงานครับ นะครับเราเลี้ยวซ้ายบริเวณหน้าปั๊มปตท.หน้าเครือสหพัฒน์ครับ เข้าไปอีกประมาณ3กิโลเมตรนะฮะถึงแปลง นี่ฮะทางไปแก่งหินเพลิง ขับมาเจอสี่แยกไฟแดงครับถ้าเราเลี้ยวขวา จะออกไปถนน 304 วิ่งขึ้นโคราชนครราชสีมาได้ครับ เลี้ยวซ้ายขึ้นไปครับออกไปถนนสุวรรณศร ถนนสี่เลนครับ ตรงไปเลยนะฮะก็ไปออกอำเภอนาดีประมาณ13กิโลเมตร ขวามือตรงนี้ครับก็จะมีโซลาร์ฟาร์มครับ ผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ที่เรามองเห็นที่มีปล่องอยู่2ปล่องตรงนั้นครับก็คือโรงไฟฟ้าครับ ที่ของเราจะติดถนนเส้นนี้เลย ครับตอนนี้ธาราก็มาถึงแปลงที่ต้องการที่จะนำเสนอขายแล้วนะครับ พื้นที่ตำบลนาแขม อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ เนื้อที่ 48 ไร่ 1 งาน 44 ตารางวา แนวเขตครับตั้งแต่มุมนี้ นะฮะที่มีเสาแนวเขตตรงนี้ครับ ตัดขึ้นไปตามถนน ทางหลวงชนบทครับ หน้ากว้างประมาณ 260 เมตร แล้วก็ติดถนนอีกด้านหนึ่งครับ เป็นถนนลูกรังเข้าไปในแปลง นะตรงนั้นติดถนนหน้ากว้างประมาณ 190 เมตร ตรงนี้ทั้งแถบเลยนะครับ ที่จะเป็นที่นา นะ ครับมีเสาเขต นะครับมีเสาหลักเขตนะฮะ ตามแนว ขอบเขตของโฉนดเลยครับ นี่ฮะหลักเขตที่ดิน นะฮะทั้งแถบเลยนะฮะ ได้หน้ากว้างครับติดถนน 260 เมตร นะอยู่ใกล้เครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีครับ ถ้าเราเข้าประตู ด้านหลังของเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีครับ จากตรงนี้ไปประมาณ 2 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ที่ของเราจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ จากตรงนี้ไปสี่แยกกบินทร์บุรี ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร นู่นเลยนะครับทั้งแถบเลยนะฮะเป็นทุ่งนา เป็นทุ่งนานะฮะแล้วก็ อีกฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ไร่มัน เนี่ยครับด้านนี้ก็จะเป็นโคกนะครับ ด้านนี้เป็นโคก เนี่ยครับเป็น สวนมันสำปะหลังครับ จะเป็นโคกแล้วนะฮะ แปลงนี้นะครับก็เหมาะนะฮะซื้อเก็บเก็งกำไรครับ ถ้าเปรียบเทียบจากพื้นที่ใกล้เคียง นะถ้าแปลงเล็กครับ1ไร่ถึง5ไร่นะราคาประมาณ1ล้านนะครับต่อไร่ นะถ้าแปลงเล็ก นะถ้าแปลงใหญ่ขึ้นมาประมาณ10ไร่ครับก็ราคาอยู่ประมาณ500,000ครับ แปลงนี้48ไร่1งาน44ตารางวา เจ้าของขายที่ 350,000 บาทครับ นะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นพื้นที่โคก นะมี ต้นไม้นานาพันธุ์ นะแต่โดนตัดไปแล้วครับ โดนถากโดนถางไปแล้วนะเป็นโฉนดคุดแดงนส.4 จครับ เป็นโฉนดครับ ครับการเดินทางครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ ระยะทางประมาณ140กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับ ระยะทางประมาณ143กิโลเมตรครับ จากตรงนี้ไปเที่ยวทะเลบางแสนครับชลบุรี ระยะทางประมาณ141กิโลเมตร จากตรงนี้เข้าตัวเมืองครับธาราเปรียบเทียบจากห้างโรบินสันครับ ระยะทางประมาณ35กิโลเมตร ได้หน้ากว้างครับซื้อทำโกดังลานพักลานจอดครับ ทำแลนด์มาร์คนะฮะจุดท่องเที่ยวจุดเช็คอิน คาเฟ่ นะตรงนี้ครับได้เลยครับ ซื้อปลูกทำโคกหนองนาขุดปลูก ผักผลไม้เศรษฐกิจพอเพียงก็ได้ครับ ซึ่งเราจะเห็นว่านะครับถนนเส้นนี้รถวิ่งไม่ขาดสาย นะครับ เนื่องจากเส้นนี้นั้นจะเป็นเส้นทางลัด นะไปอำเภอนาดีและก็ออกถนน 304 ได้ครับ นะครับของเรา นะครับแปลงของเราจะมา สิ้นสุดบริเวณนี้ครับ ตรงทางเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์เข้าไป นะตามรูปโฉนดครับ แปลงนี้ซื้อเก็งกำไรก็ได้นะครับ นี่ที่ธาราเดินอยู่ตรงนี้ครับเป็นทางลูกรังสาธารณประโยชน์ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลัง มองหาที่ลงทุนที่ดินครับ ธาราขอแนะนำแปลงนี้เลยนะครับ เหมาะเลย อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรี ใกล้ถนนทางหลวงหมายเลข33ครับ ติดถนน ด้านหน้าติดถนนทางหลวงชนบท หน้ากว้างประมาณ260 เมตร นะครับทั้งแถบเลยครับ ทั้งแถบเลย กระรอกขาวครับ นะครับมาจนถึง มุมนี้นะฮะ มาจนถึงมุมนี้ครับแล้วก็ มาจนถึงมุมนี้ครับแล้วก็ตัดขึ้นไป นะครับฝั่งที่เราเคลียร์ริ่ง ต้นไม้ออกทั้งแถบครับ นะครับติดถนนสองด้านครับก็คือติดถนน ทางหลวงชนบทนะฮะหน้ากว้างประมาณ260เมตรและก็ติดถนนลูกรังเข้าไปครับ ลึกลงไปประมาณ190เมตรแล้วก็ตัดขึ้นไปครับตามโคก ฝั่งที่เป็นโคกตรงนี้ครับ สภาพพื้นที่จะเกือบเสมอถนนเลยนะฮะ และสภาพที่เป็นโคกฝั่งนี้ฮะพื้นที่ก็เกือบเสมอถนนครับ ปรับระดับเพียงเล็กน้อยนะฮะส่วนสภาพพื้นที่ที่เป็นนา นะจะต่ำกว่าถนนประมาณเมตรครึ่งครับ นะครับ ฝั่งนี้นะฮะที่ของเรา 48 ไร่ 1 งาน 44 ตารางวา 350,000 ครับต่อไร่ถูกมากครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่ ต้องการลงทุนนะครับอสังหาแปลงนี้ก็ มาชมเลยครับเหมาะเลย เดี๋ยวธาราครับพาทุกท่านลงมาชมระดับน้ำนะฮะ ของปีที่ผ่านมา อันนี้ฝั่งตรงข้ามนะครับ น้ำปีที่ผ่านมานะฮะสังเกตง่ายๆนี่เลย นะ คราบน้ำนะฮะที่เขาทำนากัน นะระดับน้ำจะสูงขึ้นประมาณนะครับระดับน้ำสีน้ำตาลนะครับเป็นคราบอยู่ครับ นะครับ ส่วนฝั่งแปลงของเรา นะฝั่งแปลงของเราเดี๋ยวไปดูครับ เนี่ยฝั่งแปลงของเราตรงคันนานี้ไม่มีคราบน้ำนะครับ ไม่มีคราบน้ำ แสดงว่าน้ำไม่แช่ขังครับ น้ำไม่ท่วมครับ นะครับโซนนี้จะต่ำกว่าถนนประมาณ 1.50 เมตร 1.60 เมตรได้ครับ เป็นสภาพพื้นที่ผิว เป็นสภาพพื้นนา ถ้าจะถมไม่ยากครับถ้าไม่กลัวเสียพื้นที่ดินนะครับก็ขุดด้านหลังมาถมด้านหน้า ให้เสมอถนนครับส่วนแปลงบ่อด้านหลังก็เก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ นะครับ ระดับน้ำสังเกต ที่ต้นเสาไฟฟ้าแรงสูง3 เฟส นะไม่มีคราบสีดำสีน้ำตาลครับแสดงว่าน้ำไม่ท่วมขังครับ ทุกที่ครับ เวลาไป ชมที่ดินนะ สังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นต้นไม้ก็จะเป็นคราบบริเวณโคนต้นไม้นะครับ บรรยากาศดีครับตรงนี้ ครับสำหรับวันนี้ธาราพาทุกท่านเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับ พื้นที่ตำบลนาแขม อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับเนื้อที่ 48 ไร่ 1 งาน 44 ตารางวา ราคาขายอยู่ที่ 350,000 บาทต่อไร่ครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนส.4 จพร้อมโอนครับแปลงนี้ ธาราพาทุกท่านเข้าชมสภาพแวดล้อมไว้เพียงเท่านี้ ธารากราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนด้วยมาครับ ธารากราบขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้ธาราขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับไม่เจ็บไม่จน คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับประกอบกิจการประกอบธุรกิจอะไรก็ขอให้มีแต่ ความเจริญความรุ่งเรืองครับลูกค้าไหลมาเทมาเงินไหลมาเทมาครับ โชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนครับขอบพระคุณครับ